วันนี้ก็พามาชม ไม้มงคลสวยๆนะคะ บอนก็มี หลายอย่างเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้วยอะไรก็ไม่รู้ มีดอกสีชมพูเอ้ยหัวปลีสีชมพูค่ะ แล้วก็นี่คือกวักทองนะคะ ชอบมากเลยค่ะ นี่ถ้าเขาเป็นสีเนี้ยแสดงว่า กำลังจะถึงหน้าหนาวแล้วนะคะ ยิ่งหน้าหนาวโดนแดดก็จะเปลี่ยนสีเยอะ อันนี้ดอกบัวค่ะ อยู่ในอ่างนะ นี่มะนาวด่าง ลูกเขารสชาติก็เหมือนมะนาวทั่วไป แต่ใบเขาด่างค่ะ ก็สวยแปลกตาดี ข้างล่างนี้ก็เป็นพี่เขาเพาะมะขามจ้ะเยอะแยะเลย นี่ต้นหมากค่ะ อันนี้แสงเงินแสงทอง คือช่วงนี้ฝนตกหนักมาก ตกทั้งวันทั้งคืนนะ น้องก็ได้รับฝนเต็มที่เลย อันนี้ชายยลชน <laughs> ชายชนค่ะ บอนค่ะ นี่ก็น่าจะเป็นนางไหม จำไม่ได้ อันนี้ก็อโกนิมาค่ะ ไผ่ฟิลิปปินส์ต้นเล็กๆค่ะ นี่คล้ายๆนางไหม แต่อาจจะไม่ใช่ อันนี้ก็ลิ้นมังกรแคระเจดีหยกนะคะ ก็กอใหญ่มากๆเลยอโกนิมา กอใหญ่มากอัตกี้ก็ถุงเงินถุงทองนะคะ อันนี้ก็กอเล็กลงมาหน่อย นี่ถุงเงินถุงทองนะคะ ที่เป็นไม้ด่าง ที่มีช่วงหนึ่งอุ้ยคนฮิตมากๆเลย อันนี้ก็โคตรรวยนะคะ ต้นนี้คือโคตรรวยก็ใหญ่มากค่ะ ก็ฮิตกันมากช่วงปีที่แล้ว กี่ร้อยกี่พันก็มีคนซื้อเพื่อจะเอาไปสะสมประดับบารมี นี่ก็อโกนิมาที่พี่เขาเพาะปลูกเพื่อที่จะเตรียมไปขายนั่นเอง วันนี้หลอยมาบ้านพี่สาว ก็มาถ่ายของพี่เขาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมค่ะอันนี้บันไดเศรษฐีค่ะโอ้ฟังชื่อก็รู้สึกดีดี ต้นนี้กินได้นะคะ อะไรทองสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ค่ะนี่ก็ฟ้าทลายโจรตอนนั้นขาดตลาดเลยโควิดมาใหม่ๆอันนี้ก็กวักเงินกวักทองค่ะเห็นไหมคะกวักทองที่มันไม่ได้เปลี่ยนสีเหมือนในกระถางอันนี้ก็ยอดมะขามอ่อน โอ้ยตำน้ำพริกเป็นตาแสบไหม